สวัสดีค่ะ คุณอัปสรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณอัปสรได้มาเริ่ม exercise นะคะ ที่นี่ในปี 2021 ค่ะ วันนี้วันที่ 3 มกรานะคะ ปี 24 เคยมาทำปี 21 นะคะ ไปสักประมาณ 4 ครั้ง แล้วก็ปี 22 ประมาณ 1 2 3 4 5 ครั้ง และปีที่แล้วเราไม่ได้เจอกันเลยค่ะ เพิ่งมาวันนี้คือปี 24 วันที่ 3 นะคะ
ค่ะ
แปลกใจกับผลลัพธ์มากๆเลยนะคะ เลยอยากพูดคุยนิดหน่อยค่ะ สายตายาวนะคะ ประมาณอยู่ที่ +1 ค่ะ แล้วใส่แว่นอยู่ที่ +2 เพราะอายุก็ประมาณใกล้จะเลข 6 แต่ยังไม่เลข 6 <laughs> นะคะ คุณอัปสรวันนี้เราเช็คตากันเนี่ย 6 เมตรเห็นหมดเลยค่ะ ที่ 6 เมตรนะคะ
อืม
เห็นบรรทัดที่ 7 บรรทัดสุดท้ายได้ไหมคะ
บรรทัดสุดท้ายใกล้ๆบรรทัดสุดท้ายนะคะ 374258ค่ะ
ใกล้ๆก็ได้ค่ะ ค่ะ ถามนิดนึงค่ะว่าที่นี่ช่วยอะไรได้ไหมคะ
ก็ช่วยให้เราช่วยตัวเองแบบไม่ใส่แว่น
ผลลัพธ์ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะใช่ใส่แว่น
บ้านใส่แว่นไหมคะ
ไม่ใส่เลยค่ะ
ไม่ใส่ไปไหนมาไหนใส่แว่นไหมคะไม่ใส่ด้วย
ก็ไม่ใส่
และอ่านได้ถึงบรรทัดสุดท้ายและก็ระยะไกลเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
คืออ่านเห็นหมดเลยค่ะ ทีละตาจะเห็นประมาณ 6/9 นะคะ แต่ก็ถ้าเดาก็ 6/6 นี่มีเคล็ดลับอะไรเหรอคะ ได้ทำอะไรไปบ้างคะ
ก็ทำที่คุณหมอสอนน่ะนะคะก็คือจะนวดตาแล้วก็เคาะเคาะศีรษะอะไรอย่างเงี้ยให้เลือดไหลเวียนค่ะ
หันทางนี้ก็ได้ ค่ะ ค่ะ แล้วอะไรอีกคะออกกำลังกาย
แล้วก็ออกกำลังกาย
ไทเก๊กชี่กงอยู่
ไทเก๊กค่ะ ทำให้คิดว่าทำให้ชี่เดินแล้วก็ออกซิเจนอะไรไปช่วยเลี้ยงตา
ค่ะแล้วแบบฝึกหัดไหนที่นี่ที่คิดว่าช่วยบ้างคะ
ก็คือการนวดตาเคาะ
พวกชาร์ตต่างๆช่วยไหม
ค่ะ
ใส่แว่นเบอร์ตรงข้ามช่วยไหมคะ
เออช่วยค่ะ
ผลลัพธ์คือทึ่งมากๆนะคะ วันนี้ที่ <laughs> อยากจะคุยกับคุณ
โอ้ หายไปนานก็เลย
คือทึ่งมากใช
รู้สึกว่าตาดีขึ้นก็เลยอยากจะมาทำต่อจริงๆ
่ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าคือทึ่งกับผลลัพธ์ว่าไม่ได้เจอกันเป็นปี แต่ก็บอกว่าสิ่งที่ทำมามันคงดีอยู่นะคะ ในปี 21 กับ
ค่ะ
22 คิดว่าเป็นตรงนั้นไหมคะ
ก็ขอบคุณคุณหมอ ใช่
คิดว่าตรงนั้นเนาะ
ค่ะ
คือมหัศจรรย์มาก คืออยากจะบอก
อืม
คนอื่นๆว่าถึงแม้เราได้เริ่มต้น แต่ว่าเราทำไปด้วยความรู้สึกว่ามันช่วยเนาะ มันก็ช่วยจริงๆ
อืม
ถึงแม้เราไม่ได้แบบต่อเนื่อง อันนี้เป็นเคสที่ไม่ได้ต่อเนื่องแต่ผลลัพธ์ดี
ค่ะ
รู้สึกดีใจนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะค่ะก็เดี๋ยวปีนี้บอกว่าจะอยากกลับมาเนอะเป็นครั้งที่9
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะมาต่อไป นะคะ ขอบคุณค่ะมีอะไรอยากบอกนิดนึงไหมคะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อก็ ดีค่ะที่นี่สปาใช่ไหมคะ
ไม่อะไรก็ได้ค่ะ
เออ ค่ะ
มีจุดไหนที่คิดว่าทำไมมันถึงได้
คือตาต้องออกกำลังกายอะ
ฟื้นฟูได้
สม่ำเสมอ
ค่ะ ขอให้เราได้ลงมือทำนะได้รู้จักที่นี่ได้ยังไงนะคะ
ใช่ ก็หลาน
หลานสาวเด็กๆมาก่อน
เด็กๆค่ะ ใช่
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ